Kime boyun eğmek istiyorsun? Açılın!
อ๋อโอเค อ๋อ อันนี้ก็เป็น เหมือนบทบาทของมายัตนะครับในลักษณะที่เขาเป็นเทมพลานะครับก็คือ อาบูก็พยายามจะ จัดการสงครามนะครับให้ ให้สงบลงโดยการจัดการพ่อค้าที่ให้การสนับสนุนสงครามนะครับ ส่วนมายัตเนี่ยก็พยายามแค่
Is here
ควบคุมดูแลเมืองนะครับให้อยู่ในระเบียบ
we are returned to a proper course.
ตรงนี้เนี่ย ก็มายัต
Confess to him.
มายัตทำหน้าที่เดียวกันกับวิลเลียมนะครับเป้าหมายคนที่หกของเราที่อยู่ที่อีกเมืองหนึ่งนะครับที่อยู่ฝั่งริชาร์ดใจสิงห์นะ ก็
Made to pay.
แต่ว่าวิธีการของสองคนนี้ต่างกันนะครับ
There is no harm in naming them. Those among you who defy the law. We are nothing without our faith, without its rules and its direction. To defy it is to defy the one who leads us.
เมื่อกี้ผมต่อยเร็วไปนิดนึงต่อยตอนที่มีทหารอยู่ด้วย เดี๋ยวผมลองเดินไปดูลาดราวข้างหน้าสิว่าผมควรจะต่อยตรงไหนดีถึงจะไม่โดนเห็นคนนะ โอ้ตรงนี้ยิงไม่ได้ใหญ่เลย
Let me go.
เอ้านักพูดมาเดินไปไหนแล้วล่ะ
Go pester someone else.
อ๋อมาเดินมาในนี้ อ๋ออ๋ออ๋อผมควรจะต่อยมันในนี้นะฮะไม่ควรปล่อยให้มันเดินออกไปข้างนอก ตัวนี้มีทหารอยู่
Do not do that again.
โอเคค่อยๆตามไป เดี๋ยวเราดูเปรียบเทียบนะครับว่าระหว่างเมืองนี้นะครับที่ มายัตเนี่ยใช้การ ลงโทษแบบรุนแรงนะครับคือประหารชีวิตทุกคนที่ต่อต้านหรือไม่อยู่ในเคารพกฎหมายเนี่ย ก็ เพื่อให้ในเมืองเกิดความหวาดกลัวเขานะครับคือเขาใช้ความกลัวในการ ครองเมืองนั่นเองแต่ดูเดี๋ยวเราไปดูเปรียบเทียบนะครับว่าวิลเลียมนะครับที่อยู่ที่ที่เป็นเทมพลาที่แฝง ที่แฝงตัว อยู่ในฝั่ง ริชาร์ดใจสิงห์เนี่ยเขาใช้วิธีไหนนะครับ อึ๊บ แหมพี่พี่อ้วนก็ โอ้โหสองคนนี้ โอ้หลายตัวเลย
How can one expect to defeat?
อ๋อ โอ้โหมาเป็นเพียบ มากระทั่งคนบ้า โอเค
I still breathe, so you must desire more than just my life. What is it?
You know Majd Addin well?
Better than most.
He seems a bit too righteous. Is the law really so important to him?
What do you think?
I think he hides something, and I think you'll tell me what it is.
It's a veil. All of it. Men like me, we are meant to scare them, fill the people with fear. The ones he kills, not criminals, but dangerous all the same.
Dangerous to who?
His plans. Their plans. Yes, he speaks of others. Those he works with. Works for, perhaps. I am uncertain. They need the city, though. Controlling it is important to them.
Why?
You'll have to ask him yourself. Attend one of his executions. It's when he's most talkative, addressing the crowd, hands covered in blood.
Then we are done.
อ้าว อุ้ย ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย มีคนเห็นแล้วเหรอ อ้า ถอยไป ชุบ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 โอเค อันนี้ผมเปิด viewpoint ไปหนึ่งอัน สองอัน อ่ะ อันนี้
He'll probably be back. Let's not stay here.
Burada değil. Başka bir yere bakalım.
He'll probably be back. Let's not stay here.
ตรงนี้เรายังไม่รู้นะครับว่าตกลงแล้วตอนนี้ เอ่อ มายัดจะอยู่ตรงไหนยังไงนะครับ แต่จากข้อมูลที่นักพูดให้มาเมื่อกี้เนี่ยก็คร่าวๆนิดนึงว่า ถ้าเกิดว่าเกิดการประหารชีวิตนะครับ คือเกิดการใช้เวทีที่ตอนแรกเราไปแอบฟังมาว่ากำลังซ่อมแซมเพิ่มเติมจนเสร็จแล้วเนี่ย ก็มายัดจะไปโผล่ที่นั่นทุกครั้งนะครับ เหมือนกับเขาจะไปร่วมการประหารด้วยตลอดนะฮะ โอ้โอ ดู <laughs> ไม่น่ากระโดดลงไปเท่าไหร่ เขาก็บอกเหมือนที่เรา เอ่อ เหมือนที่ผมพูดไปนะครับ ก็คือ
Seen everything now.
มายัดใช้การประหารชีวิตนะครับ เพื่อทำให้คนหวาดกลัวนะครับ ให้เคารพกฎหมาย ซึ่งนักพูดก็พูดถึงเกี่ยวกับคนที่ เอ่อ มายัดบอกว่าเขาทำงานร่วมด้วยนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าใคร ซึ่ง เอ่อ นักพูดไม่รู้ว่าใคร แต่ว่าในภาพรวมก็คืออัศวิน เอ่อ กลุ่มเทมพลานั่นเองนะครับ เป้าหมายของมายัดก็คือการ เอ่อ
Serves him right.
อ๋อ อะไรกันเนี่ย ผมเดินไปชนใคร คือการ เอ่อ ครอบครองเมืองนี้แบบเบ็ดเสร็จนะครับ
You will not get away from me!
เอาใครเห็นผมล่ะผมอยู่ข้างบนแล้วนะ โอ้เทมพลา มาเลยไม่กลัว โอ้โหกลัวแล้วกลัวแล้วโอ้โหมากันเพียบเลย อย่าอย่าต้องใช้ไม้ตายนะนี่แน่ อืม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 โอเค โอ้โหโอ้โห โอ้ยเตี้ยไปอีก โอ้มาเพิ่มอีก ไปดูกันว่ามันสูงพอไหม ทำไมมาเพิ่มอีกแล้วล่ะ อ๋อ กลับเป็นผมที่ตกซะเอง <laughs> อ่ะ มันไม่ยุ่งด้วยละเพน อ้าวใครเห็นผมอีกเหรอ โอเควิ่งไป viewpoint เลยแล้วกัน อ่า ทีนี้ตรง viewpoint สุดท้ายที่ผมกำลังจะไปเนี่ยก็ จะเป็นจุดที่จะให้ข้อมูลนะครับว่าเอ่อ มายัดจะอยู่ที่ไหนนะครับในช่วงเวลาที่เราต้องการฆ่าเขา เอ๊ะ โอ้ ใครปาหินใส่ผม
He's going to hit someone. How reckless can one get?
ผมต้องเข้าประตูนี้เหรอ
What's got him so bothered?
เอ่อ
Please, can't you spare something?
อึ๊บ
I'm poor and sick and hungry.
โอเค อ๋อแล้วก็ปีนอันนี้ใช่ไหมได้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  หรืออาจจะไม่ได้ เออเออโหดีไม่ไปชนเขา อึ๊บอ่ะโอเค อ๋อปีนไม่สูงแต่ปีนปีนกลมๆอ๋อเจอใครอีกแล้วล่ะ อยู่ไหนโอเค อย่าพึ่งนะขอปีนก่อนนะ อ๋อให้ปลาวืด โอเค อ๋ออยู่นี่อีกคน อ่าพอเปิด viewpoint นี้ก็จะมีจุดให้เราแอบฟังนะครับซึ่งเป็นข้อมูลสุดท้ายที่ผมต้องใช้นะ เดี๋ยวผมต้องหา มีดขโมยนิดนึงก่อนที่อ้าวผมแค่วิ่งเฉยๆเองอะไรกัน อ๋อวันนี้สู้ทหารเยอะเอ้ยเทมพลาอีกแล้วอ๋อเทมพลานี่เอง โอ้โหโอ้โหเป็นชุด อ่า โอ้ อืมเกือบไปแล้ว อืมอืมตายตายอย่าลุกขึ้นมาโอเค อ๋อพอฆ่าเทมพลาได้แล้วพลังชีวิตกลับมาเต็มใหม่ อืมอืม ว่าทำไมมันมีท่าฟันเหมือนปัดอาวุธผมได้ เอ้าไม่ใช่นั่งร้านอยู่ตรงนั้นอ้า หมดค่าพระเอกเลยอ๋อ
Belki farkında değilsin ama hali hazırda kaybettin.
ไม่โดนอีก
Beni yenemeyeceksin.
โอเค อืม อืมอืม อืม โอ้ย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  นี่แน่หลบ โอ้มันก็หลบอีก หลบไปคนเดียวเหรอนี่เนี่ย โอเค รอเคาน์เตอร์แทนแล้วกันนะ <laughs> โอ้ยทำไมพวกนี้มันเก่งจัง ต้องแอบนั่งก่อนใช่ไหมอึ๊บ
I am sorry, Ahmad. They came without warning.
My son? They have my son? What is to be done with him?
We did everything we could.
What is to be done with him?
He's to be executed. Today.
No, I won't allow it.
But what can we do? Majd Addin will hear no appeals. He says there can be no barter with God's will.
This is not God's will, but madness. I'll go to him myself. Where is he?
He will attend the execution, perform it even. He enjoys the act. Truly evil man.
We have no time to lose then. Let's go.
ตกลงสรุปข้อมูลสามอันนะครับอันแรกเนี่ยพูดถึง ลานประหารนะครับ ซึ่งช่างสองคนไปซ่อมแซมนะ พอผมขโมย จดหมายจากเขาเนี่ยก็ทำให้ผมทราบว่าลานประหารอยู่ตรงไหนนะครับ ข้อมูลที่สองก็คือ มายัดจะโผล่ไปที่ ลานประหารทุกครั้งนะครับที่มีการลงมือประหารนะครับอันนี้ได้ข้อมูลมาจากนักพูดนะส่วนข้อมูลที่สามเมื่อกี้นี้นะครับสองคนเมื่อกี้คุยกันเนี่ยหนึ่งในหนึ่งในสองคนนะครับลูกชายของเขาเนี่ยถูกจับไปแล้วก็ จะโดนประหารนะครับซึ่ง ข้อมูลที่เราได้มาก็คือการประหารจะเกิดขึ้นวันนี้นั่นเท่ากับเรารู้แล้วนะครับว่ามายัดจะไปปรากฏตัวที่ไหนในเมือง ตอนไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะกลับไปเอาข้อมูลทั้งสามอย่างเนี้ยไปบอกที่ สำนักงานนักฆ่าก่อนเพื่อขอคำสั่งลงมือนะ ชุบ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  เอ๊ะผมน่าจะ ขโมยมีดด้วยเพื่อที่จะจะได้มีเอาไว้ใช้ตรงนี้คือ การที่จะฆ่า มายัดเนี่ยมันไม่มี แบบว่าอ่ะโอเค ไม่มีแบบเงียบๆนะฮะ <laughs> คือ ผมลองเล่นดูเนี่ยมันมันเงียบยากนะครับถึงจะเข้าไปเงียบๆแต่ตอนลงมือมันก็ไม่เงียบนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ อาจจะต้องบู๊กันเละนิดนึงนะฮะ อ้อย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  เฮ้ยยะ ยะ อ่ะถึงแล้วนี่ <laughs> ไปไหนแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่เอง อ่ะโอเค